สวัสดีครับ ลุงเบี้ยวทอล์กวันนี้ขอนำเสนอบทความจากเว็บไซต์ศิลปวัฒนธรรม ในเรื่องที่เกี่ยวกับ เรื่องจริงของเนสซี่ สัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสกับการตบตาครั้งใหญ่ของโลก จะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังกันนะครับ บทความนี้กล่าวถึงว่า เรื่องจริงของเนสซี่ สัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสกับการตบตาครั้งใหญ่ของโลก ความเชื่อเรื่องลี้ลับที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้อยู่คู่กับประวัติศาสตร์มนุษยชาติมาตั้งแต่โบราณกาล เรื่องของสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสในสกอตแลนด์ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องลี้ลับที่ผู้คนทุกยุคทุกสมัยยังคงพยายามค้นหาหลักฐานตัวตนของสัตว์ประหลาดที่อยู่ในตำนานท้องถิ่น แม้ว่าหลายครั้งที่หลักฐานซึ่งมีผู้หยิบมาอ้างนั้นปรากฏในภายหลังว่าเป็นเรื่องตบตากันครั้งใหญ่ ก่อนที่ล็อกเนสหรือทะเลสาบเนสจะโด่งดังในทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้สนใจจากทั่วโลก พื้นที่แห่งนี้เงียบสงบห่างไกลและเข้าถึงยาก จวบจนมีการตัดถนนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ล็อกเนสก็เริ่มเป็นที่รู้จักของผู้คนภายนอก นอกจากล็อกเนสจะเป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับสองของสกอตแลนด์แล้ว ยังเป็นทะเลสาบที่มีความลึกลับน่าค้นหา เพราะเมื่อมองไกลๆแล้วจะเห็นเป็นผืนน้ำดำมืด บางครั้งมีหมอกปกคลุม พื้นผิวน้ำ กลายล้อมด้วยบรรยากาศของต้นสน ปราสาทต่างงาน และหอคอยที่ถูกทิ้งร้าง ทั้งหมดนี้กลายเป็นองค์ประกอบที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสกับตำนานเรื่องราวลี้ลับต่างๆ ถนนที่นำสู่เนสซี่ ถนนที่นำพาคนภายนอกมาเยือนทำให้เรื่องราวของเนสซี่หรือสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนส สัตว์ที่ไม่สามารถระบุประเภทได้ เริ่มกระจายออกไปปากต่อปากจนไปเข้าหูสื่อท้องถิ่น เนสซี่ปรากฏเป็นข่าวในหนังสือพิมพ์ Inverness Courier เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เมื่อชายหญิงคู่หนึ่งพบเห็นสัตว์ขนาดใหญ่ดำผุดเหนือผิวน้ำของล็อกเนส วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้ ร้อยสามสิบสาม หนุ่มสาวจากตระกูลสไปเซอร์ไปพักผ่อนในไฮแลนด์ ขณะขับรถอยู่พวกเขาก็เห็นสัตว์ที่น่าทึ่งที่สุด เคลื่อนที่ผ่านถนนตัดหน้าไป พวกเขาอ้างว่าสัตว์ตัวนี้สูงประมาณ สี่ ฟุต หรือ หนึ่งเมตรยี่สิบ ยาว ยี่สิบห้า ฟุต หรือ แปด เมตร ลักษณะลำคอยาว ตัวกว้างเกือบเท่าถนน ประมาณ สิบถึงสิบสอง ฟุต หรือ สามถึงสามจุดห้า เมตร ในปากคาบซากสัตว์อยู่ด้วย มันเคลื่อนที่ด้วยการไถลหรือเลื้อยลงไปในทะเลสาบ พวกเขาอ้างว่าไม่เห็นท่อนล่างของมัน แต่สิ่งที่พบเห็นนั้นน่าจะใกล้เคียงกับมังกรหรือกลุ่มสัตว์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์มากที่สุด ช่วงข่าวลือเริ่มต้นแพร่สะพัด เอริกชาไลท์ผู้เขียนหนังสือ History Greatest Deception หรือการตบตาครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เล่าว่าผู้คนเริ่มมีทฤษฎีอธิบายที่มาที่ไปของสัตว์ที่ไม่สามารถระบุประเภทอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่รอดจากยุคไดโนเสาร์สูญพันธุ์และอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยว ยักษ์หรือตัวนิว สายพันธุ์ที่ยังไม่ได้ถูกค้นพบหรือไม่มีบันทึกข้อมูล หรือแม้แต่เป็นงูทะเลยักษ์ ทั้งที่ล็อกเนสเป็นทะเลสาบน้ำจืดอยู่ไกลจากทะเล และไม่มีทางระบายไปสู่ทะเลโดยตรง Inverness Courier รายงานการพบเห็นเนสซี่อีกครั้งเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม หลังจากนั้นก็มีรายงานการพบเห็นอย่างต่อเนื่อง ในเดือนเดียวกัน อาเธอร์แกลนอ้างว่าขณะขี่มอเตอร์ไซค์บนถนนเลียบทะเลสาบในช่วงเช้าตรู่ เขาเกือบชนสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งคำอธิบายของแกลนใกล้เคียงกับสิ่งที่คู่หนุ่มสาวสไปเซอร์เล่า กระทั่งเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม มีหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายปรากฏในหน้าสื่อเป็นครั้งแรก โดยฮิวเกรย์ชาวบ้านในหมู่บ้านละแวกนั้น ที่พบเห็นอะไรบางอย่างกำลังพ่นน้ำ ทำให้เกิดน้ำกระเพื่อมขนาดใหญ่ เขาเล่าว่าโชคดีที่พกกล้องมาด้วย และถ่ายภาพได้ขณะเดินทางกลับจากโบสถ์ แต่เหตุผลพื้นฐานว่าทำไมเขาถึงพกกล้องไปโบสถ์ไม่เคยมีข้อมูลอธิบายมาก่อน มีเพียงภาพเดียวที่เห็นว่าเหมือนมีบางอย่างอยู่ในน้ำ แต่ความละเอียดของภาพก็ไม่ชัดเจนถึงขั้นสามารถบอกได้ว่าอะไรอยู่ใต้น้ำ เมื่อข่าวลือแพร่สะพัดก็มีผู้สนใจสืบค้นที่มาที่ไปของสัตว์ลึกลับนี้ ส่วนใหญ่แล้วได้ทุนสนับสนุนจากสื่ออังกฤษ มีรายงานว่าสื่ออังกฤษตั้งเงินรางวัลสำหรับผู้ที่พบสัตว์ประหลาด สำนักข่าวเดลี่เมลจ้างพรานนาม มามาดุกเวเทเวล มาค้นหา เอริกบรรยายว่าพรานรายนี้ไม่พบสัตว์ประหลาดแต่อย่างใด แต่สิ่งที่พบกลับเป็นรอยเท้าของสัตว์บนชายฝั่งของทะเลสาบบริเวณที่เต็มไปด้วยหิน เชื่อว่าเป็นร่องรอยของสัตว์ขนาดใหญ่ที่กำลังกลับลงน้ำ เดลี่เมล์อ้างว่าพวกเขาค้นพบหลักฐานกายภาพครั้งแรกของสัตว์ประหลาด อย่างไรก็ตามเมื่อส่งหลักฐานไปให้พิพิธภัณฑ์ British Natural History Museum ในลอนดอน ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตววิทยาของพิพิธภัณฑ์ระบุว่าหลักฐานถูกสร้างขึ้นโดยอาศัยตัวช่วยเป็นแท่นวางร่มทรงเท้าฮิปโปโปเตมัส อันเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ได้รับความนิยมในสมัยนั้น จากอิทธิพลของชนชั้นกลางในยุควิกตอเรียและสมัยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ด สื่อคู่แข่งต่างเยาะเย้ยเดลิเมล์และนายพรานผู้นี้อย่างหนัก จนเขาต้องเก็บตัวจากสาธารณะ ภาพถ่ายเนสซี่สะเทือนโลก วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ สำนักข่าวเดลิเมล์ที่ยังไม่เข็ดกับประสบการณ์ก่อนหน้านี้ ได้เผยแพร่ภาพที่ภายหลังเรียกกันต่อมาว่า Surgeon Photograph ภาพถ่ายของศัลยแพทย์ แสดงให้เห็นส่วนหัวและคอของสัตว์ชนิดหนึ่งโผล่พ้นจากผิวน้ำ เชื่อกันว่าผู้ถ่ายภาพนี้คือโรเบิร์ตวิลสัน แพทย์ที่มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับจากลอนดอน เขาอ้างว่าถ่ายได้ระหว่างขับรถผ่านถนนทางตอนเหนือของทะเลสาบ ในช่วงเช้าวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ภาพถ่ายนี้ได้รับความเชื่อถือมาหลายทศวรรษว่าเป็นภาพเนสซี่ สัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนส แต่แล้วความเชื่อนี้ก็ถูกสั่นคลอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เมื่อสจวตแคมเบลเผยแพร่บทความในวารสารด้านการถ่ายภาพที่ชื่อ British Journal of Photography ข้อเขียนของเขาโต้แย้งว่าวัตถุในภาพน่าจะมีความยาวจริงไม่เกิน สาม ฟุต อาจเป็นนากหรือไม่ก็นก ผ่านมาอีกไม่นานช่วงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สารคดีของช่อง Discovery มีเนื้อหาโดยสรุปว่าภาพนี้เหมือนน้ำกระเพื่อมจากวัตถุบางอย่างที่ถูกลากไป สอดคล้องกับแนวคิดของแคมเบลที่ว่าวัตถุนี้ไม่น่าจะยาวเกิน สาม ฟุต และถูกตัดย่อเพื่อให้ดูเหมือนกับว่าวัตถุนี้มีขนาดใหญ่กว่าปกติ เมื่อข่าวลือขยายวงกว้างจากสื่อท้องถิ่นไปถึงสื่อระดับชาติ สถาบันวิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่หลายแห่งก็สนใจตามไปด้วย ถึงขั้นมอบทุนสำหรับการสืบหาความจริง นำเทคโนโลยีมาใช้ช่วยค้นหา มีตั้งแต่คลื่นโซน่า ไฮโดรโฟน และเรือดำน้ำขนาดเล็ก รวมงบประมาณที่ใช้ค้นหาสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสแล้วก็น่าจะหลักล้านดอลลาร์สหรัฐ ความจริงเปิดเผย หลังจากเป็นปริศนามานาน ในที่สุดความจริงก็เปิดเผย เมื่อคริสเตียนสปอริง ลูกเลี้ยงของนายพรานเวเทเวลยอมรับว่าเขาเป็นคนแกะหัวของสัตว์ประหลาดขึ้นมาจากชิ้นส่วนหนึ่งของเรือดำน้ำของเล่น เป็นส่วนหนึ่งของแผนการของเวเทเรล โดยมีเอียนลูกชายและนายแพทย์วิลสันร่วมด้วย เวเทเรลเป็นคนถ่ายภาพ จากนั้นนายแพทย์วิลสันก็ส่งต่อภาพไปให้สื่อดัง เพื่อให้ดูมีเครดิตน่าเชื่อถือ เพื่อแก้เผ็ดจากกรณีของเดลิเมลและสื่ออื่นในแดนผู้ดี ถึงจะมีข้อมูลเปิดเผย แต่ปัจจุบันก็ยังมีผู้ไม่เชื่อในคำอธิบายนี้อยู่ แม้ผู้ที่เชื่อในตัวตนของสัตว์ลึกลับ จะยอมรับว่าภาพเป็นของปลอม แต่พวกเขาเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ได้ปฏิเสธการมีตัวตนของเนสซี่ หรือสัตว์ลึกลับแห่งล็อกเนส และหลังจากการเปิดเผยก็ยังมีการสำรวจอย่างต่อเนื่องหลายครั้ง เอริกตั้งข้อสังเกตว่า หากมีสัตว์เหล่านี้อยู่จริง ย่อมจะต้องมีจำนวนมากกว่าหนึ่งตัว และน่าจะมีการรายงานหรือบันทึกการพบเห็นก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม แต่หลักฐานก่อนหน้านี้ก็พบเพียงตำนานการพบเห็นของนักบุญโคลัมบา ซึ่งเขียนขึ้นในศตวรรษที่เจ็ด ตำนานเล่าว่าระหว่างนักบุญเดินทางไปที่ดินแดนพิกส์ในสกอตแลนด์ นักบุญพบเห็นสัตว์ร้ายในแม่น้ำเนส สัตว์ร้ายฆ่าคนนอกรีตรายหนึ่งในท้องถิ่น และนักบุญอีกรายหนึ่ง และเพื่อพิสูจน์อำนาจของพระเจ้า นักบุญโคลัมบาสั่งให้นักบุญอีกรายหนึ่งว่ายข้ามแม่น้ำไป เมื่อสัตว์ร้ายปรากฏตัวขึ้น นักบุญโคลัมบาก็ไล่เตือน และมันก็หนีหายไปด้วยความกลัว หากพิจารณาจากข้อมูลเชิงพื้นที่ สัตว์ในตำนานเรื่องนี้อยู่ในแม่น้ำเนส ใกล้กับทะเลสาบ ยิ่งไปกว่านั้น เรื่องราวของนักบุญที่พบปะสัตว์ประหลาดหรือปีศาจและขับไล่พวกมันไป ก็เป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยครั้งในชีวประวัตินักบุญ และหากพิจารณาในแง่มุมวิทยาศาสตร์ สิ่งมีชีวิตเดียวที่มักถูกนำไปเปรียบเทียบกับสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนส คือ เพลซิโอซอร์ สัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยในน้ำอุ่นแห่งท้องทะเลในยุคจูราสสิก มีหัวขนาดเล็ก ลำตัวกว้าง หางสั้น คอยาว มีครีบสองคู่ ซึ่งทำให้คาดว่าพวกมันไม่สามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้เร็วนัก สายพันธุ์ของมันมีหลากหลาย ขนาดเล็กที่สุดมีความยาว เก้า ฟุต หรือ สาม เมตร ขนาดใหญ่ที่สุดยาวประมาณ หกสิบ ฟุต หรือ ยี่สิบ เมตร ลักษณะของเพลซิโอซอร์ใกล้เคียงกับคำบรรยายของเนสซี่แทบทั้งสิ้น ติดเพียงแค่ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ดึกดำบรรพ์ส่วนใหญ่เชื่อว่าเพลซิโอซอร์ไม่สามารถยกหัวขึ้นมาเหนือผิวน้ำได้ เหมือนกับภาพที่เรียกว่า Sturgeon Photograph นอกจากนี้ล็อกเนสยังมีอุณหภูมิเย็นกว่าน้ำที่เพลซิโอซอร์จะอาศัยได้ และยังไม่มีแหล่งอาหารเช่นปลาอย่างเพียงพอให้ดำรงชีพได้ เอริกสรุปได้น่าคิดทีเดียวว่า หากแผ่นดินบริติชมีเพลซิโอซอร์รอดชีวิตในทะเลสาบเนส พวกเขาคงมีจูราสสิกพาร์คเป็นของตัวเองไปแล้ว